สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชม บ้านสวนบรรยากาศธรรมชาติที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
บ้านสวนใกล้แมคโครนครนายกค่ะ เนื้อที่รวม 2 ไร่ 3 งาน ราคาเพียง 4.5 ล้าน ฟรีโอน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ตัวบ้านชั้นเดียว 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง พร้อมไฟฟ้า 15 แอมป์ น้ำประปา แท้งน้ำ ปั๊มน้ำ และระบบสปริงเกอร์ทั้งสวนค่ะพื้นที่ในโฉนด 2 ไร่ครุฑแดง นส4จโอนกรรมสิทธิ์ได้เลย และเช่าที่วัดเพิ่มอีก 3 งาน เพียงปีละ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่คือพื้นที่ลานหน้าบ้านค่ะ กว้างขวางสามารถจอดรถได้หลายคัน และยังเหมาะสำหรับทำกิจกรรมครอบครัวด้วยค่ะ พื้นที่ส่วนนี้เป็นโรงจอดรถค่ะ สามารถจอดได้หลายคัน สะดวกสบายทั้งสำหรับครอบครัวและแขกผู้มาเยือนค่ะ โซนนี้โปร่งสบายใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ทั้งครัวเล็กและโรงเก็บของ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในบ้านต่อค่ะ เข้ามาภายในจะเจอกับห้องโถงแรกค่ะ พื้นที่โปร่งเหมาะสำหรับนั่งพักผ่อนและต้อนรับแขก เดินเข้ามาจะเจอมุมนี้ค่ะ เป็นโซนมุมพักผ่อนเล็กๆ จัดวางโต๊ะเก้าอี้และตู้เก็บของได้อย่างลงตัวค่ะ มุมนี้คือสนามหญ้ากว้างๆด้านข้างบ้านค่ะ มีต้นไม้ปลูกไว้หลายต้น บรรยากาศโปร่งโล่งสบายตาทำเป็นมุมพักผ่อนก็ดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าที่เชื่อมต่อบ้านกับสวนผลไม้ที่มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางพื้นที่ เดี๋ยวจะพาเดินชมกันค่ะ มุมนี้คือสระน้ำขนาดใหญ่ใจกลางสวนค่ะ ด้านในยังมีแพเล็กๆ พร้อมหลังคาสำหรับนั่งพักผ่อนตกปลาหรือกิจกรรมครอบครัว จะพามาชมบรรยากาศศาลากลางน้ำกัน เราจะได้ฟีลอีกแบบหนึ่งจากมุมนี้ ตอนนี้มานั่งพักผ่อนบนแพค่ะ บรรยากาศรอบๆสระน้ำสดชื่นเงียบสงบเหมาะมากสำหรับการใช้เวลาสบายๆกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ มีบ่อปลาขนาด 1 ไร่ลึก 1.5 ถึง 4.5 เมตร พร้อมแพลอยน้ำและท่าน้ำไว้นั่งพักผ่อนกันชิลๆ บรรยากาศดีมากค่ะ ติดกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือได้ มีไฟอัตโนมัติยามค่ำคืนทั้งบ้านและสวน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถตรวจสอบความเรียบร้อยได้ค่ะ สนใจติดต่อคุณนกจองนัดชมล่วงหน้า 1-2 วัน โทร 063-635-5651 หรือ Line @1yland789 นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ